สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ กับดาวโจนส์เช้าเนาะประจำวันที่ 30 มกราคม ปี 66 เนาะ30 กับ 31 นะ สิ้นเดือนพอดีเนาะ31 ตกวัน มกราคมปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 1 9 กับ 5 นะ 10 11 13 15 17 19 30 31 33 34 35 37 39 เด้อ131 153 931 793 693 เนาะจับคู่ก็ 13 31 15 51 19 91 93 39 95 59 35 53 เนาะไม่งั้นก็เอา 7 มาเนาะ71 73 75 79ไม่งั้นต่อไปดาวโจนส์0 กับ 8 4 กับ 2 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 6 8 0 2 6 8 4 6 0 4 6 8 0 4 2 จับคู่ก็ 2 0 0 2 0 4 4 0 4 6 6 4 4 8 8 4 6 8 0 2 6 8ไม่งั้นก็เอา 2 มาจะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะคะ240 246 248 280 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ VIP เป็นเลขคี่ดาวโจนส์เป็นเลขคู่ อย่าลืมเอามาซื้อด้วยกันเด้อจับคู่ซื้อเอานะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนเมื่อคืน VIP ของเรานี่เข้าแตก3ตัวเลยเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ